แม่นิวก็ยิ้มมายายลี่มาเอาบ้านหนู อันให้ฟรีมะนาวแม่นอยู่ บ้านแม่นิวดกดก ช่วงหนึ่งอ่ะแม่นิวแพงแพงหน่วยเจ็ดแปดบาทพุ่นเด้ นี่ค่ะความแซ่บอยู่ตรงนี้เนาะค่ะหัวใจสำคัญของ ปลานึ่งมะนาวความแซ่บอยู่หม่องนี้แหละค่ะ ความแซ่บความนัวอยู่ตรงนี้ค่ะ แซ่บๆแม่นิวมื้อเที่ยงได้หยังเนาะแม่นิว นี่นี่นี่ยายลาบลงไปนี่ ความแซ่บอยู่ตรงนี้แหละแม่นิวจ้า แซ่บๆมื้อนี้เนาะค่ะ หอมมะนาวค่ะ ออกเปรี้ยวออกหวานน้อยๆเนาะค่ะแม่นิว นี่จ้ะ นี่เดี๋ยวยายสิปิดฝาแป๊บนึงเนาะค่ะ แป๊บเดียวสัก สองนาที อันนี้ถอยออกมาก่อนเนาะค่ะ เกะกลาถอยออกจักหน่อยเดี๋ยวยายปิดฝาสักสองนาทีนาทีเดียวก็ได้ค่ะแม่นิวนี่ อันนี้ใส่ด้านบนอีกจักหน่อยค่ะเพิ่มความหอมความแซ่บ นี่ค่ะปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ ปลากระโตยาวยาวจนสิเต็มหม้อแม่นิว ปลาตัวผู้ตัวจ้ะ ปลาตัวผู้บัดนี้หันมาคุยกันได้บัดนี้ ปึ๊บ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  <laughs> โอเคค่ะหันมาคุยกัน ปล่อยไฟก่อนปลาค่ะขอบคุณค่ะ แม่นิวมะนาวที่บ้านมีต้นเดียวแต่ออกทั้งปีโอ้ยแต่อีหยังดีๆใส่เนาะออกทั้งปี บ่ต้องซื้อประหยัดเลยค่ะแม่นิวหน้าแพงกับว่าลูกละเจ็ดแปดบาทพุ่นเด้ แต่ว่าช่วงนี้อยากถูกแน่ล่ะค่ะอันเป็นมะนาวถ้าเป็นมะนาวแป้นนั่น เจ็ดลูกสิบบาท ค่ะเพิ่นใส่จานดอกค่ะสิบบาท ยายก็ใส่ได้สองสามรอบพุ่นละแต่ว่าอันนี้พี่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ อันนี้เป็นเป็นมะนาวแป้นลูกใหญ่ลูกคัดของแม่กองค่ะอันนี้ลูกใหญ่ค่ะ แต่ยายซื้อนั่นเจ็ดลูกสิบบาทที่ลูกน้อยๆดอกแต่ว่ามะนาวแป้นนี่ลูกเพิ่นสิหลายไอ้น้ำน้ำเพิ่นสิหลายแม่นิว นี่ค่ะ แต่ว่าค่ะเป็นไอ้ มะนาวพื้นบ้านลางเทื่อมันสิแข็งเนาะแม่นิวเราต้อง นวดก่อนใส่เนาะค่ะขอบคุณค่ะแม่นิวคุณอำพรสวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนึ่งปลากระพงเด้อมากินกับยายเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะตอนนี้นั่งกินส้มตำอยู่โอ้โห เว้าแล้วพรุ่งนี้ยายต้องจัดล่ะยายก็อยากกินพรุ่งนี้ยายสิทอดปลา ทอดปลานิ่นส้มตำ อืมแม่นิวมา จุด ให้ยายอยากกินเร็วขึ้น ขอบคุณคุณน้ำพรค่ะ คุณน้ำพรกับแวะมา คุณน้ำพรกับทักทายคุณยาค่ะ แม่นิวกับทักทายคุณน้ำพร คุณน้ำพรกับมากินด้วยจ้าค่ะ แม่นิวกับ คุณน้ำพรกับสวัสดีแม่นิว แม่นิวกินน้ำแน่เด้อเยลี่ ได้จ้ะได้จ้ะค่ะแม่นิวก็ยิ้มมาเนาะค่ะ อยู่เพิ่นเลิกดันละเนาะแต่บ่เป็นหยังดอกค่ะ เดี๋ยวทำให้ไหลจักหน่อยเนาะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาเนาะค่ะ วันนี้ยายสิทำสองเมนูเลยค่ะ เดี๋ยวยายจะย้ายปลาไปทั้งผลเนาะค่ะกะสิเตรียมไอ้ผัด ไอ้ผัดบวบค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ เอาให้คุณน้ำพรชมนำ นี่ค่ะ คุณน้ำพร นี่จ้ะนี่จ้า ยายหนึ่งปลามะนาวจ้ะ อยากกำยายบ่จ้านี่ค่ะ เริ่มสุกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวยายสิย้ายเตาเนาะ ขอโทษเด้อหัวฟาดหัวเวียงแน่พี่ๆขอบคุณทุกท่านที่เขามาชมเด้อค่ะเด้อ โอ้โหนี่ค่ะ ยายสิลดไฟเนาะค่ะ เพราะว่าสุกแล้วเนาะค่ะ หน้าตาพอใส่ได้บ่คะนี่ผู้ใด อยากจะกินกับยายบ่นี่ค่ะ สนใจกับยายบ่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายอัน เอาบานร่องไทยเฮ็ดหน้าปกก่อนเนาะ เอามะนาวมาโชว์หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะ น่ากินบ่คะพี่ๆนี่ค่ะแซ่บๆเด้อค่ะมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณน้ำพรขอบคุณแม่นิว ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเนาะค่ะ อันถ่ายหน้าปกก็ถ่ายยากๆเด้อค่ะยายยัง จักสิเรียนรู้